ม เป็นตัวแทนอสมตำบลลำลูกบัว เข้าคัดรับเข้ารับคัดเลือกอสมดีเด่นระดับอำเภอ สาขาสุขภาพจิตชุมชนค่ะ ประวัติส่วนตัวโดยย่อ ดิฉันแต่งงาน กับสามีมีลูกสามคน เป็นชายสองคนเป็นหญิงหนึ่งคน ทำอาชีพค้าขายเปิดของชำที่ร้านที่บ้านนะคะ ขออนุญาตใส่แว่นนะคะ ที่บ้านค้าขายเริ่มทำเริ่มเป็นอสมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รวมระยะเวลาเป็นอสม สิบหก ปี โดยคติประจำใจ เป็นผู้ให้ดีกว่าเป็นผู้รับ สุขอะไรก็ไม่เท่าที่เราเป็นผู้ให้และเห็นผู้รับมีความสุข และผู้ให้จะมีความสุขกว่าค่ะ นิสัยส่วนตัวเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น จนบางครั้งเอาความทุกข์ของคนอื่นมาเป็นความทุกข์ของตัวเอง เดี๋ยวนี้ลูกๆที่บ้านเริ่มพูดแล้วว่า แม่ผมก็เหนื่อยนะ เพราะแม่ช่วยเขาแม่มีความสุข แต่ลูกๆก็เหนื่อยเพราะโยนภาระทุกอย่างไปที่ลูก เพราะสามีดิฉันเองก็เป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ซึ่งเป็นผู้พิการร่วมอยู่ด้วย มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของ สาเป็นหน้าที่ของบุตร และตัวดิฉันเองต้องดูแลเขาอย่างดี การครองตนนะคะ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น อุปนิสัยเป็นคนร่าเริง มีมนุษยสัมพันธ์เข้ากับชุมชนได้ดี ดำรงชีวิตแบบพอเพียงเรียบง่าย มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เสียสละส่วนตนเพื่อส่วนรวม เป็นแกนนำหลักประกันสร้างเสริมสุขภาพ มี สุขภาพดีแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัวค่ะ การครองงานประสานงานกับหน่วยงานต่างๆได้ดี และในระบอบประชาธิปไตย รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เป็นแกนนำกิจกรรมสุขภาพแก้ไขปัญหา สาธารณสุขชุมชน มีระมีขบวนการสร้างศรัทธาในชุมชนค่ะ การครองการครองงานนำหลักพรหมวิหารสี่ มีเมตตา กรุณามุทิตาและอุเบกขา มีการแค่มีการใฝ่หาความรู้เรียนรู้และศึกษาตลอดเวลา ทำให้มีทักษะในการทำงาน ได้เป็นอย่างดี มีประสิทธิภาพร่วมกับองค์กรท้องถิ่นจัดทำแผนยุทธศาสตร์ชุมชนค่ะ รางวัลที่ชนะเลิศและเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจ ได้รับเป็นอสมดีเด่นระดับจังหวัดในสาขานมแม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ สภาพชุมชนของดิฉันนะคะ ชุมชนของดิฉันเป็นชุมชนขนาดเล็ก มีจำนวนประชากร สี่สิบแปด ครัวเรือน มีประชากรสามร้อยกว่าคน มีจำนวนผู้พิการสิบคนเป็นชายห้าเป็นหญิงห้าค่ะ รวมผู้ป่วยติดเตียงอีกสอง จำนวนผู้ป่วยโรคเรื้อรังจำนวนยี่สิบห้าคน เป็นเบาหวานสามคน เป็นความดันสิบเจ็ดคน ทั้งนี้รวมทั้งเบาหวานและความดันอีกห้าคน และหนึ่งในนั้นมี เป็นเส้นเลือดในสมองตีบติดอีกสองคนรวมถึงสามีดิฉันด้วย ผู้สูงอายุในชุมชนมียี่สิบแปดคน เป็นผู้ป่วยจิตเวชหนึ่งที่ได้รับการรักษา และอีกหนึ่งคนเขาไม่ยอมไปรักษาเพราะเขาบอกว่าเขาไม่เป็น แต่ดูท่าทางเป็นค่ะ บางครอบครัวก็มีทั้งผู้ป่วยติดเตียง และผู้ป่วยโรคเรื้อรังติดอยู่ด้วยนะคะ สภาพชุมชนของดิฉันไม่ค่อยสะอาดนัก เพราะมีอาชีพเก็บของเก่าขาย อาชีพรับจ้างทั่วไป มีผู้ว่างงาน และที่ทำกินไม่มีส่วนมากนะคะ รายได้ก็ไม่พอเพียงกับ รายจ่ายทำให้เกิดความเครียดทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัว ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้เป็นข้อมูลที่ บ่งบอกได้ว่าจะเกิดปัญหาสุขภาพจิตในชุมชน เป็นส่วนมากด้วยสภาพ ขอขอโทษนะคะ ด้วยสภาพปัญหาต่างๆและด้านญาติผู้ดูแลก็เครียดตัวดิฉันเองบางครั้งมันก็มีโอกาสเครียดได้เหมือนกันทำให้เกิดความเครียดได้ทั้งนั้น นะคะ การดำเนินงานของตัวดิฉันในด้านของชุมชนส่วนใหญ่จะเป็นผู้ให้ความรู้ ให้คำปรึกษาพูดคุยให้กำลังใจทั้งผู้ป่วยและญาติผู้ป่วย เยี่ยมบ้านร่วมกับเจ้าหน้าที่รพสต ลำลูกบัวโดยออกเยี่ยมบ้านผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงโดยมีการคัดกรองโรคซึมเศร้าถามคำถามสองคำถามคัดกรองในชุมชนตั้งแต่อายุสิบห้าปีขึ้นไปค่ะ ในกลุ่มผู้ในกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชให้กำลังใจให้คำปรึกษา ให้ทั้งญาติและผู้ป่วยในกลุ่มผู้พิการ มีประชุมกันที่รพสต โดยพูดคุยกันที่ที่ที่จะ ให้เขามีผลิตภัณฑ์ออกมาขายในชุมชนโดยมีดิฉันเป็นรองประธานของ ชุมชน มีการประชุมผู้ดูแลผู้พิการดิฉันในดิฉันเน้นในกลุ่มผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงและญาติผู้ป่วย เพราะกลุ่มนี้จะมีความเสี่ยงมากทั้ง ผู้ป่วยและญาติ จากการสอบถามบางครั้งดิฉันตัวฉันเองนะคะฉันยังต้องประเมินตัวเองว่าบางครั้งมันมันขายของด้วยมันก็มันก็เครียดบางทีก็เรายังไม่ได้ทานข้าวสองเวลาสามีจะต้องกินมื้อที่สองแล้ว เราก็ยุ่งขายของเราก็เครียดเราก็ต้องประเมินตัวเองเหมือนกันว่า เราเริ่มเครียดหรือยังเราปล่อยวางได้ไหมบางครั้งเราก็ต้องปล่อยวางเราก็ต้อง เอ่อหาทางที่ระบายความเครียดด้วยตัวเองเราจะบอกว่าเพราะสุขหรือทุกข์มันอยู่ใกล้กัน เพราะฉะนั้นตัวดิฉันเองฉันจะเลือกเอาความสุข จะไม่เลือกเอาความทุกข์ เพราะว่าความทุกข์มันเกิดได้ทุกคน แต่เราอยู่ที่ว่าเราเลือกจะสุขหรือเลือกจะทุกข์นะคะ ที่จริงฉันก็คิดอยู่เสมอว่าหน้าที่อสมของดิฉัน ช่วยส่งเสริมสุขภาพจิต ช่วยดูแลและรักษาชุมชน ช่วยดูแลและให้ความรู้แก่ชุมชน ช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพจิต ด้วยการส่งเสริมการมีปัญด้วยการส่งสังเกตและสำรวจผู้มีปัญหาในชุมชน สุขภาพจิตต่างๆในชุมชน ช่วยบรรเทาหรือแก้ไขปัญหาด้วยการรับฟังให้คำแนะนำให้ข้อคิดและข้อเตือนใจ ช่วยให้รับการคนที่คนที่เขาทานยาอยู่ก็ต้องช่วยไปดูค่ะว่าเขาทานยาครบไหมเขาทานยาติดต่อกันไหมนะคะ เราต้องเข้าไปดูเขาสั่นนะคะ สั่นนะคะคุณคุณประธาน บางทีตัวดิฉันเองนะคะ เข้าไปบางทีเราจะออกเข้าไปคัดกรอง หรือเข้าไปเยี่ยมหมู่บ้านเราก็จะต้องแวะเข้าไปเยี่ยมผู้ผู้พิการแล้วก็ผู้ป่วยโรคจิตสุขภาพจิตนะคะ เราก็ต้องไปเยี่ยมเขาไปเยี่ยมญาติเขาเยี่ยมตัวเขาบางทีเราก็เข้าไปพูดคุยกับเขาเขาก็จะพูดคุยกับเราดีบางทีญาติเขาเห็นเราไปเขาก็มีรอยยิ้มเราก็ชื่นใจว่านี่บางทีเขาจะเห็นเราไปเขาจะพูดแซวแล้วอุ้ยหมอมาแล้วมียาอะไรมาให้บ้างไหมแค่เนี้ยตัวอสมเองตัวพวกเราเองอ่ามันก็เป็นกำลังใจให้อสมที่ดี แล้วก็รอแค่นี้อสมก็มีความสุขแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ